ที่นี่มหาวิทยาลัยแห่งโอกาส เพื่อการพัฒนาประเทศให้มั่งคั่ง เกิดจากการหลอมรวมหน่วยงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยในพื้นที่ทั่วทั้งภาคใต้ของประเทศไทย โดยวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยเป็นแรงผลักดันให้มหาวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะพัฒนาการศึกษาในพื้นที่แห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองแหล่งอุดมปัญญาผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติการที่มีความเชี่ยวชาญในสายวิชาชีพโดยจัดการศึกษาเพื่อคนทุกช่วงวัยสู่การเป็นผู้ประกอบการฐานนักปฏิบัติสมรรถนะสูงโดยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมุ่งสร้างความเข้มแข็งและโดดเด่นตามอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น ห้า หน่วยงานในพื้นที่ภาคใต้ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาเปิดสอน ห้า คณะ หนึ่ง วิทยาลัยสงขลาการพัฒนาเมืองด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์มุ่งเน้นผลิตวิศวกรสร้างนวัตกรรมพัฒนาสังคม ให้บริการวิชาการและสร้างสรรค์วัฒนธรรมยกระดับภาคอุตสาหกรรมและสังคมบนฐานเศรษฐกิจแบบองค์รวม คณะบริหารธุรกิจมืออาชีพด้านบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมเป็นองค์กรภูมิภาคเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างวิสาหกิจวัฒนธรรมของชุมชนด้วยนวัตกรรมด้านบริหารจัดการ คณะศิลปศาสตร์มืออาชีพด้านอุตสาหกรรมบริการมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตและผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมบริการของประเทศที่มีทักษะการปฏิบัติขั้นสูงสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มุ่งเน้นผลิตนักปฏิบัติด้านการออกแบบและสร้างสรรค์เพื่อเป็นหนึ่งในระดับภูมิภาคด้านการออกแบบผลงานสร้างสรรค์นวัตกรรมไปสู่การสร้างมูลค่าและนำไปใช้ประโยชน์ทั้งให้บริการวิชาการแก่สังคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเน้นจัดการศึกษาเพื่อคนทุกช่วงวัยสู่การเป็นผู้ประกอบการฐานนักปฏิบัติสมรรถนะสูงผลิตบัณฑิตครูช่างนักเทคโนโลยีที่เป็นนักปฏิบัติสมรรถนะสูงตรงกับความต้องการของสังคมท้องถิ่นและประเทศชาติ รัตภูมิการจัดการฟาร์มอัจฉริยะ วิทยาลัยรัตภูมิผลิตงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติไปสู่เชิงพาณิชย์บริการวิชาการเพื่อยกระดับชุมชน นครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ใสใหญ่การจัดการเกษตรด้วยนวัตกรรม วิทยาเขตนครศรีธรรมราชไสใหญ่ เปิดสอน สาม คณะได้แก่ คณะเกษตรศาสตร์ มุ่งเน้นสร้างนักเทคโนโลยีการเกษตรที่พัฒนาประเทศให้บริการวิชาการแก่สังคม สู่ความเป็นเลิศทางด้านการเกษตรด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการขับเคลื่อน บี ซี จี คณะเทคโนโลยีการจัดการ มุ่งผลิตนักปฏิบัติที่มีความเป็นเลิศด้านบริหารธุรกิจและเทคโนโลยี วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ เปิดสอน สาม คณะได้แก่ คณะเกษตรศาสตร์ มุ่งเสริมสร้างความรู้ทางด้านการเกษตรแก่นักศึกษาทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ คณะอุตสาหกรรมเกษตร มุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรแบบยั่งยืน ให้บริการวิชาการทางด้านเทคโนโลยีการผลิตการควบคุมคุณภาพ การวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรแก่ชุมชน คณะสัตวแพทยศาสตร์ แหล่งความรู้และผลิตบุคลากรทางด้านสัตวแพทย์ วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ ส่งเสริมการดูแลเลี้ยงสัตว์ที่มีมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เน้นการจัดการศึกษา วิจัย และบริการวิชาการ นครศรีธรรมราช ขนอม การจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ วิทยาลัยแห่งโอกาสทางการศึกษา วิจัย และบริการวิชาการที่เป็นเลิศ ด้านวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมไฟฟ้า ด้านบริหารธุรกิจ การจัดการโรงแรม การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล และนักการบัญชีที่มีคุณภาพ เน้นพัฒนานวัตกรรม ตรัง การจัดการทรัพยากรชายฝั่ง วิทยาเขตตรัง เปิดสอน หนึ่ง คณะ สอง วิทยาลัย ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการประมง มุ่งเน้นการให้ความรู้ ด้านวิจัย การพัฒนาทางทะเล รวมทั้งการจัดการทางด้านประมง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นสร้างนักเทคโนโลยีการเกษตรที่พัฒนาประเทศได้ยั่งยืน เพื่อพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านการเกษตร โดยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ภายใต้การบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยว สร้างกำลังคนด้านการบริการและการจัดการที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาสู่ความต้องการของอุตสาหกรรมของประเทศและภูมิภาคอาเซียน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรัง แหล่งเรียนรู้ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม หลอมรวมวัฒนธรรม พร้อมถ่ายทอด เทคโนโลยีที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสัตว์น้ำทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ยังมีโครงการจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรศรีวิชัยจังหวัดชุมพร มีบทบาทหน้าที่ด้านการศึกษา ทดลอง และวิจัย ถือเป็นอีกหนึ่งสังคมการเรียนรู้ที่พร้อมรองรับการขยายตัวทางด้านการศึกษาในภาคใต้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประตูสู่โอกาสเพื่อการพัฒนาประเทศ